ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาวราศีพฤษภ หรือลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนเมษายน 2563 การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ก็จะมีการทำนายของคนโดยทั่วไป แล้วก็เจาะลึกทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วก็หาดูใจกันอยู่ คนเป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่ 3 คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ว่าในช่วงนี้จะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าไพ่อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมาก ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าไพ่พื้นฐานเกี่ยวกับความรักของคนโดยทั่วไป จะมีไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่ใบแรกของคุณ1ถ้วยนะคะ ถือว่าได้ภาพไพ่ที่ดีมากเลย High Priestess พระราชาถือถ้วย พระราชินีถือเหรียญ6ไม้เท้า2เหรียญ4ดาบ5เหรียญ พระราชาถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่สรุปของคุณกงล้อนะคะ ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะคะ ในเดือนนี้ มองไพ่พื้นฐานของคุณในหลายๆคนนะ มีรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เริ่มจากคนโสดที่ยังไม่เจอใครนะคะ ในช่วงนี้ มีคนเข้ามาเยอะเลยนะคะ เหมือนกับว่าโชคชะตากำหนดให้ได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจเข้ามา ก็จะมีลักษณะคนธาตุน้ำ น้ำก็มีกรกฎพิจิกธาตุดิน มังกรพฤษภกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาเยอะเลยนะคะสำหรับคนโสดนะในช่วงนี้ ไม่มีเหงาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ จะมีรักใหม่ๆเข้ามา แล้วก็บางคนที่มีคนคุยแล้วหรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ความรักอาจจะดูนิ่งๆบ้างในบางครั้ง หรือไม่ก็บางคนอาจจะห่างหายไป หรือก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาหันหลังให้กันนะคะ แต่ยังไงบอกได้เลยว่ายังกลับมานะคะ คนรักของคุณยังมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะว่ายังไงเขาก็ไปไหนไม่พ้นคุณนะคะ ยังวนเวียนอยู่ แล้วก็ไพ่กงล้อเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาส return หรือไม่ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้คุณเลือกได้ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ถือว่าในเดือนนี้ถูกอกถูกใจในหลายๆคนนะ เพราะว่ามองภาพไพ่เหมือนคุณคิดมากนะคะ ค่อนข้างซีเรียสจริงจังเกี่ยวกับความรัก ไม่ต้องคิดมากไปนะคะ ยังไงก็มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ความรักของคุณไม่ขาดตอนไม่ขาดช่วงสำหรับเดือนนี้นะคะถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ อย่างดีเพราะว่า6ไม้เท้านะคะ แต่เนี้ยเรามาดูซิ มาเจาะลึกเลยคนโสดที่มีคนคุยในช่วงนี้ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณ6เหรียญนะคะความคิดความรู้สึกของคุณชาริออตความสัมพันธ์2ไม้เท้า ไพ่ขยาย ได้7เหรียญแล้วก็5ถ้วยนะคะเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะคะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรแต่อันนี้มาดูซิตัวตนของคนรักคุณอัศวินถือถ้วยความคิดความรู้สึกของเขา ได้1เหรียญความสัมพันธ์ได้1ดาบไพ่ขยายได้4ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ฤาษีนะคะของคนรักของคุณค่อนข้างดีนะแต่นี้มาดูซิ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะตัวตนของคุณคุณเป็นคนดีนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าคนรอบข้าง แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยในคนรักนะคะส่วนตัวตนของคนรักคุณเขาก็มีจิตใจที่ดีนะ มีความรักให้กับคุณนะคะ ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือไม่ก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะในช่วงนี้แต่ความคิดความรู้สึกของคุณเหมือนกับว่าห่างเหินกับคนรักนะคะอาจจะไม่มีเวลาให้กันหรือไม่บางคนอาจจะมีรักทางไกลก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนอยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณก็เลยคิดว่ากลัวว่าคนรักจะเอาใจออกห่างนะเพราะว่า เป็นเพราะว่าระยะทางระยะห่างระยะเวลาก็ได้ หรือต่างคนต่างอาจจะไม่มีเวลาให้กัน แต่บอกได้เลยว่าความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขารักคุณนะคะเขามีความมั่นคงมีความจริงใจให้กับคุณรักเดียวใจเดียวนะคะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วก็ด้านความสัมพันธ์เหมือนกับว่า คุณและคนรักมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะในวันข้างหน้าก็อย่างที่บอกนะอาจจะเป็นระยะทางระยะห่างระยะเวลาก็ได้เพราะว่าลักษณะเป็นคนทางไกลนะคะเพราะว่าได้ไพ่สองไม้เท้าถือลูกโลกนะคะแล้วก็ชาริออต หรือไม่บางคนอาจจะไปไปมามาก็ได้นะคะ การติดต่อสื่อสารอาจจะไม่ตรงต่อเวลาก็ได้นะคะคุณก็เลยค่อนข้างเครียดคิดมาก มีความกังวลใจ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคนรักคุณน่ะ เขาก็อดทนอดกลั้นนะคะเพราะว่าเขารักคุณถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่ายบ้างในบางครั้ง หรือไม่ก็ เขาอาจจะท้อใจบ้างในบางครั้งแต่เขาก็สู้เพราะว่าเขาอดทนนะคะเขาอดทนอดกลั้นเพื่อคุณนะ แล้วก็ความรักของคุณ อาจจะมีบ้างในบางครั้งที่มีปัญหากันนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันทำให้คุณคิดมากเป็นกังวลเพราะว่า7เหรียญกับ5ถ้วยเป็นไพ่ขยายคล้ายๆว่าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน หรือในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอดีตเข้ามานะคะ ที่ยังไม่สามารถตัดขาดได้หรือว่ายังมีเรื่องกังวลใจอยู่นะคะ ส่วนไพ่ขยายของคนรักคุณอ่ะสี่ไม้เท้ากับไพ่ฤาษีนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะยังไงเขาก็รักคุณ แล้วก็ไพ่ฤาษีเขามีเหตุผลนะคะเขามีเหตุผลเขาไว้วางใจคุณนะคะ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็เขาก็ มีลักษณะที่ สามารถปล่อยวางทำใจได้นะคะ แล้วก็มีสตินะคะแล้วก็เป็นแสงสว่างนำทางให้กับคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนมีเหตุผลนะและเขาก็เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะว่าคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันนะคะแต่คุณนั่นแหละที่ค่อนข้างเครียดคิดมากนะเป็นกังวลเหมือนกับว่ากลัวว่าทุ่มเทเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้แต่อาจจะไม่ได้เป็นผลนะคะหรือไม่ก็คุณอาจจะเคยผิดหวัง เกี่ยวกับรักในอดีตที่ผ่านมาก็เลยค่อนข้าง คิดมากในขณะนี้นะคะแต่คุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะยังไงก็ขอให้ไว้วางใจกันเพราะว่าความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาหนักแน่นนะคะกับคุณนะคะแต่เนี้ยแม่หมอก็ จะลองจับไพ่ดูว่าความรักระหว่างคุณและคนรักเป็นอย่างไรแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลอาจจะไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าเขารักคุณมากนะคะ ยังไงก็ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวตนของคนรักนะคะ แต่นี้มาดูซิความคิดความรู้สึกระหว่างคุณและเขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะราบรื่นหรือเปล่านะคะ7 ดาบ5 ดาบนะคะ7 ดาบนะคะ7 ดาบ เหมือนกับว่าคุณนะไม่ค่อยไว้ใจคนรักเท่าไหร่นะ ไพ่ใบนี้ อย่าให้ความไม่ไว้วางใจมาเป็นปัญหานะคะเป็นเพราะว่าอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่าสำหรับบางคนนะ เพราะว่า7 ดาบเนี่ย เกี่ยวกับเหมือนกับว่าไม่ค่อยไว้ใจกันน่ะ ความคิดความรู้สึกของคุณบอกเช่นนั้นนะ แต่ยังไงขอให้ไว้ใจในคนรักนะคะเขาไม่มีใคร ยังไงเขาก็รักคุณ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ มีความซื่อสัตย์ต่อกันก็เป็นการดีนะคะแล้วก็ภาพไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีปัญหาอะไรไหม พระราชินีถือดาบนะคะเกี่ยวกับอารมณ์นะให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะอย่าให้ความคิดหรือว่าความหึงหวงความหวาดระแวงต่างๆมาทำให้ ความรักของคุณ มีปัญหานะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงหวาดระแวงนะคะไม่ไว้ใจ ระวังจะเป็นปัญหาในวันข้างหน้าด้วยนะคะ เหมือนคุณนะค่อนข้างคิดมากนะคะจริงๆแล้วอ่ะคนรักคุณเขารักคุณมากนะคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ถ้าคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้วนะขอให้รักษาคนรักเอาไว้นะคะ ความรักที่ดีนี้ขอให้รักษาเอาไว้ แล้วก็ขอให้มีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันก็เป็นการดีนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เรามาดูซิคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณได้8ดาบ ความคิดความรู้สึกของคุณได้จัสติสความสัมพันธ์ อัศวินถือถ้วย ไพ่ขยายได้ The Lovers แล้วก็6ถ้วยนะคะ ตัวตนของคู่คุณ9ดาบ ความคิดความรู้สึกของเขาได้2ถ้วย ความสัมพันธ์ได้3ดาบ แล้วก็5ถ้วยไพ่ขยายแล้วก็ไพ่ Hermit นะคะ ตัวตนของคุณเหมือนกับว่าในช่วงนี้มีปัญหานะคะ มืดแปดด้านเลยหาทางออกไม่ได้นะคะ มีอะไรอึดอัด มีความเครียด มีความทุกข์ มีความกดดันนะคะ ตัวตนของคู่คุณก็เช่นเดียวกันนะ เขาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ภาพไพ่ทั้งสองใบนะคะ ทั้งคุณแล้วก็คู่อ่ะเหมือนมีปัญหาในช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างก็มีความทุกข์ทั้งสองฝ่าย และความคิดความรู้สึกของคุณเหมือนกับว่าเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณมีอะไรที่ต้องตกลงกับคู่หรือเปล่าสำหรับบางคนที่มีปัญหากันนะคะ เหมือนมีการรอคอยเกี่ยวกับกฎหมาย การตกลงเจรจาต่อรองนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีหนี้สินร่วมกัน หรือมีเอกสารสัญญาที่ต้องตกลงกันนะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาหนัก ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ แต่ความคิดความรู้สึกของคู่คุณนะเขารักคุณนะคะ เขารักคุณนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าด้านความสัมพันธ์ของคุณน่ะดูนิ่งเฉยกับคนรักนะคะ เหมือนคุณดูนิ่งเฉยเย็นชากับคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์เขาว่ามีความทุกข์ใจนะคะ มีความทุกข์ใจหนักอกหนักใจแล้วก็มีความเสียใจนะคะ แล้วก็ไพ่ขยายเหมือนกับว่า The Lovers The Lovers เนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะมีรักที่เป็นทางเลือกเข้ามา ถ้าไม่คุณก็คนรัก ถ้าไม่คุณก็คู่นะคะ ที่เป็นปัญหาในขณะนี้ แต่ไพ่ขยายของ คู่ของคุณน่ะเขารักคุณแล้วก็คิดถึงคุณนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหาที่ห่างไกลกัน หรือว่าหันหลังให้กันก่อนหน้านั้นนะคะ มีโอกาสที่เขา ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะสำหรับบางคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่า มีปัญหากันอยู่ เขายังรักคุณอยู่นะคะ ยังอยากกลับมาหาคุณ เพราะว่าภาพไพ่ มีการ return อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า6ถ้วยขึ้น แล้วก็ไพ่ฤาษีนะคะ ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะคิดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหรือไม่คุณก็คิดที่อยากจะหย่ากับเขานะคะอยากจะแยกทาง เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เหมือนคุณหมดความอดทนนะคะ แต่คู่ของคุณน่ะ เขาก็ค่อนข้างเครียดคิดมากนะ แล้วก็มีความทุกข์ใจ เพราะว่าใจจริงแล้วเขายังไม่ลืมคุณแล้วก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังต้องการกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ มองว่ายังไงก็กลับมา return กันนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะ เพราะว่าคุณยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะคะได้ไพ่ฤาษี แล้วก็มีไพ่6ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่พื้นฐาน ยังได้ไพ่กองล้อนะคะ ยังมีโอกาสกลับมาวนเวียนกันนะคะถึงแม้ว่าจะห่างหายเงียบไปนะคะ แต่อันเนี้ยแม่หมอก็จะจับไพ่ ขยายดูนะคะว่าความคิดความรู้สึกระหว่างคุณและคู่ ยังดีไหมแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆหรือเปล่า จะราบรื่นลงตัวหรือเปล่าหรือว่าจะกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมไหมแต่มองว่าภาพไพ่ยังมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ The Sun นะคะ แน่นอนนะต่างคนต่างก็ยังมีความรักที่ดีนะเหมือนกับว่ามีความผูกพันนะคะบางคนก็อาจจะมีลูกด้วยกันนะคะไพ่ The Sun ขึ้น หรือไม่ก็อาจจะมี ข้อตกลงที่จะเลี้ยงดูบุตรรับรองบุตรก็ได้ เอกสารสัญญาต่างๆเกี่ยวกับการเงินการทองที่จะให้ลูกให้เต้านะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่ายังติดต่อกันกลับมานะคะ แล้วก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ เด็กถือเหรียญนะคะเกี่ยวกับลูกนะคะแน่นอนนะคะยังมีโอกาสที่ดีเพราะว่ามีไพ่ The Sun เกิดขึ้นนะคะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมา return ปรับความเข้าใจ แล้วก็บางคนอาจจะ อยู่กันเพื่อลูกทำเพื่อลูกก็ได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์ใจบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ยังไงคุณและคู่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะแต่เนี้ยเราไปดูซิคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่3ล่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของแฟนคุณ6ถ้วย ความคิดความรู้สึกของเขาได้4เหรียญความสัมพันธ์5ถ้วย แล้วก็ไพ่ขยายได้เด็กถือถ้วย9ดาบนะคะ ตัวตนของมือที่3พระราชินีถือดาบความคิดความรู้สึกของมือที่3ได้4ถ้วยความสัมพันธ์ได้ Tower 2ดาบไพ่ขยาย แล้วก็10ไม้เท้านะคะ ตัวตนของแฟนคุณเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคนรักเก่านะคะต้องการกลับไป return นะ กับคนรักเก่าครอบครัวเก่านะคะ มองว่าเขายังคิดถึงกันอยู่นะ แล้วก็ต้องการกลับไปหาคนรักเก่านะคะเขายัง ไม่ได้ตัดขาดกันนะคะ ส่วนด้านตัวตนของมือที่สาม เหมือนกับว่าคุณจะรู้นะ ว่าแฟนของคุณน่ะยังรักคนรักเก่าหรือว่าคิดถึงกันอยู่ หรือยังมีความผูกพันกันนะคะยังไม่ได้ตัดขาด คุณก็เหมือนกับว่าโมโหเขาไม่พอใจเขานะคะแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะคะได้พระราชินีถือดาบเนี่ย เหมือนกับว่า มีความผิดหวังแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ คุณค่อนข้างไม่พอใจเขานะคะเพราะว่าความคิดความรู้สึกของแฟนคุณเนี่ยเขาดูนิ่งเฉยกับคุณนะคะเหมือนกับว่าเขาไม่อะไรเลย เพราะว่าสี่เหรียญนะคะแล้วก็ความคิดความรู้สึกของคุณก็เหมือนกับว่าเบื่อหน่าย ความคิดความรู้สึกของคุณน่ะเบื่อหน่ายเขาไม่ค่อยได้อย่างใจ ในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของแฟนคุณน่ะอย่างที่บอกนะห้าถ้วยเขาคิดถึงคนรักเก่านะคะเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา หรือไม่เขาก็อาจจะกลับไปหากันนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณก็เลยได้ Tower นะคะมีการแตกหักทะเลาะเบาะแว้ง ระหองระแหงแล้วก็มีเรื่องบาดหมางนะคะ มีความเป็นไปได้นะ ให้ระวังให้ดีนะคะเพราะว่าอาจจะทางใครทางมัน เพราะว่าปัญหาเกิดอย่างแน่นอนนะคะเหมือนกับว่า เขา อาจจะคิดถึงลูกหรือว่าทำเพื่อลูกนะคะ เขาเองก็ค่อนข้างเครียดคิดมากแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับในช่วงนี้ เหมือนมีปัญหาหันหลังให้กับคุณด้วยนะคะคุณก็พยายามติดต่อเขาไปนะในไพ่ขยายนะคะแต่อาจจะติดต่อไม่ได้หรือว่าติดต่อได้ แต่เขาไม่ยอมที่จะทำอะไร สำหรับคุณนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกข์หนักอกหนักใจแบกปัญหาเอาไว้ผู้เดียวนะคะสำหรับคุณนะคะมือที่สาม คุณติดต่อเขาไป แต่เหมือนกับว่าเขาหันหลังให้คุณนะคะมีความนิ่งเฉย คุณก็เลยค่อนข้างทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ ไม่พอใจยังไงก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ มองว่าภาพไพ่เขากลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่านะคะหรือไม่เขาอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ สำหรับความรักของมือที่สามนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความคิดความรู้สึกระหว่างแฟนคุณกับมือที่สามเป็นอย่างไรแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าจะมีปัญหาอุปสรรคราบรื่นลงตัวไหมหรือว่าจะ กลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะ สำหรับบางคนที่มีปัญหากันนะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่มีแต่ความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะแล้วก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ดูซิความคิดว่าความรู้สึกระหว่างคุณแล้วก็แฟนคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะหนึ่งดาบนะคะปัญหาเยอะค่อนข้างหนักเหนื่อยใจนะคะ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ค่อนข้างเหนื่อย มีปัญหาที่คุณต้องต่อสู้แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าความรักของคุณจะราบรื่นหรือเปล่านะคะ สามเหรียญนะคะไม่ราบรื่นนะคะ ยังเป็นปัญหาระหว่างคนสามคนอยู่ในขณะนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ เพราะว่ามองภาพไพ่เขากลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่าอยู่นะคะ คุณก็เลยทุกอกทุกใจในขณะนี้นะแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ยังเป็นปัญหาระหว่างคนสามคนที่ยังเคลียร์กันไม่ได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ในทุกสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ